มันจะปากันเมื่อกี้
ไปหาผู้สาวในเมือง
ฉันได้กินแล้ว
นี่เดี๋ยวมันที่กลับบ้านเลยบอกว่าไม่ต้องกลับหรอกนอนก่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์
นี่คือวันอาทิตย์เหรอ
กินก็ไปนอนที่บ้านน้ำมัน
นี่คือวันอาทิตย์เหรอ
แต่ผมกินเนี่ยนี่แต่มันน่ะนอน อ๋อ พี่ปอน สัก3 ขวด4 ขวดหน่อย
หาคนไปซื้อ มันก็ไปซื้อ
ผมนี่เราจะไป
ไป
ด่ามันถึงได้ยัง
ตำก็
เออเอาข้างในขี้ไปเด้อ
บอก
เป็นแขน
ว่าอาชีพเวียบ
นะเออเอามอไซค์มาอยู่ไหน
ให้มันเบิดรถเกียรที่เกียรหานให้มันไปเลยเด็กหน่อย
อืม
เออเห็นนางเห็นอยู่เต้โดนๆหมดเลยว่า
2 4ผู้ชายให้2.5ผู้หญิงให้4.0
ก็เว้าไป
เจน
เอาเถอะเนาะ
อืม
เจนอันพี่แกงหน่อไม้แล้ว รถว่าแกงไม่อ่อนๆเนี่ยซื้อมา
เอาเงินมาซื้อ
เรียกพี่ปักแล้วเดี๋ยวจะสมทบเหรอ เรา
นายที่ดาวผมอีกบัด คิดกันแล้ว ด่ากันแล้ว ว่าผมบ่ take care แหม่ป้าดมึงเทกูหอมแก้มลูบหัวอยู่หันเบิดมึงเบิดเด่นบ่เอา take care เมีย ไม่เป็นไรอ๋อมันก็ใช่อยู่ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะให้เรา take care ตลอดเวลา
บ่แม่นมันบ่กินกับเจ้าเศร้า มันเป็นให้คนเมาไปขี่รถไปมันสิ
โอ้ยอันนี้กระจมคักจมเนี่ยผมก็เป็นคู่อยู่ดอก
ย่านเป็นนั่น
บ่ บ่ตามดอก เสียวันนี้สมมาหน่อย
หอยเชอรี่ครับพี่น้อง กี่หอยกี่หอยแรงเนี่ย
บาทอ่ะ
3 ขวด160ครับพี่
120
160
160
วางเงินพี่ปักเราให้ได้บาท
3 ขวด
160มา สิซื้อ
บ่มีปันไดกับมาเกี่ยวมาขอดบ่มีปันไดกับมาเกี่ยวมาขอดอยู่อีกนี่คุยกันว่าดอก
ผมเรื่องโซดาแม่
เออ เออ
เบียร์
มันบ่พอ
ที่หูประมาณเดียว
อ๋อพี่ปอนแล้ว
ได้เบียร์กลมได้เบียร์ขวดนึง
เออ
ได้เหล้ากลมนึง
เออโซดาพร้อมเหนียวนี่
ได้โซดา
นี่เตรียมไว้ให้แล้ว
จริงใช่ไหม
เออ
เรากินได้หมด
แต่ห้ามด่าผมเด้
เขาบ่ได้
ยอดตายยังอันนั่นเดียวนึง
บ่ได้เนี่ยรถด่าผมตั้งแต่ผมมานั่งอยู่นี่
ไป
ไปแล้ว
ปิดประตูฉันนะว่าฉันจมให้
ปิดประตูไว้นะ
เออ
เรียบร้อยเรียบตัวนะอาจารย์
โอ้ยอย่าบอกลาบเป็ดเด้อศูนย์เด้อท่านเศร้าอยู่เมื่อคืน แล้ว ลาบเป็ดมีแต่โครงการไม่
แต่ว่านี่เสียบเลยเฮ็ดสะอาดพอ
ครับ
เดี๋ยว
เลยอาจารย์บ่ซั่นพี่บ่
ครับ
ถ้าจับได้ ไงเลยว่าสั่นนะ
ไปไปฟ้าไปเร็วๆโอ้ยไปซื้อเหล้ามาก่อนจังว่าเว้า
ไป ไปซื้อเรามาก่อน
สิไปไสก็ไปมาดิซื้อเหล้ามาแล้ว
เที่ยวเป็ดก่อน
บ่เอาเรามาก่อน
อืม
เออเป็นมือสิตะโลกล่มดังเป้าดินอยู่นี่
มันว่าไปย่างไปไส ย่างไปไสก็เจ้ากระดาเหมือนเนาะความว่า
โอ้ยย่างแล้วเฮาใส่กับไอ้น้ำมาลานี่ย่างเสียบเลยเด้อ น้ำมาลาบ่ เดี๋ยวมันเฮ็ดอยู่
มันก็ย่าง
หอยเมนูหอยเมนู
เอาเสียบเสียบเสียบ
แห้งดอกได้ก็บ่ไปหาซื้อเนาะ ไปย่างก็บ่มีแห้งเนาะ
มันไปเอาเก็บดูก
อีหยัง
บ่ไอ้หนึ่งมันไปเก็บดูกพอ
ยังมาผิดกัน
มันไปเก็บดูกพอแล้วเศร้าเนี่ย
โอ้ยบ่กล้าคิดหรอก
บ่ผิดโดดเลย
มึงจะผิดกับเขานะช่วงนี้เขาปอกนะบ่
เขาบอกเรื่องนี้ดิ
ว่าเมียบ่บอกว่าได้กันกรมธรรม์ว่า
มันต้องได้ล่ะ
ต้อง
ซั่น
มันไอ้นี่มันเฮ็ดไว้อยู่แล้ว
เออ ได้อยู่ดอก
ดีบ่ดีกรมธรรม์ของ
ตั้งเดียว
พระเฮียนรงค์เนี่ยระบุชื่อมันพร้อม
อืม
ขี่รถผู้ใดล่ะคันนั้น
รถแก๊สน่ะ
ที่ ยามขับรถ
กี่หอยกี่หอย
โอ้ยไปกินข้าว เด้ โอ้ยตั้งเช้า
อืม เอาสิพักตับก็ไม่ได้พักกี่ดีเดี๋ยวนี้เห็นบ่เนี่ย
เออเมื่อใดไปเฮ็ดงานบัดนี้
วันจันทร์ครับพี่
เออมื้ออื่นยังหยุด กินแต่มื้อนี้วันอาทิตย์บ่กินหรอกเนี่ย มื้อเสาร์กินเลยวันอาทิตย์บ่กิน ดูงานเป็นวันจันทร์
ดูแล้วภารกิจเท่าตอนนี้ก็ ช่วยนำถ่วมหมดแล้วอินฟู
ไปซอยของเขารถซื้อ เนี่ยบัญชีปัจจุบันร่างงานทหารซีอยู่เนี่ย
เขาก็ชิ
แต่ไปจริงก็ไม่หรอก
เออเขาก็สิเบิกนี่แหละ
เดี๋ยวมาเฮ็ดไปเบิด
เก็บไปเบิก ผู้พันก็สิได้ตรงนี้มาตืมอีกว้าไม่มีหน้ามีตาไปทับไปตรวจก็เห็น
อืม อืม
เขาท้าอยู่ตัว จีหอย จีเสียบหอยครับ หอยเชอรี่สีทอง ใหม่จากรถสดจากทะเล
อันเฮ็ดอันเขาเจ้าเฮ็ดสะอาดอยู่จากบ่แม่นว่านั่นเด้ อันตลาดพี่บ่ซื้อเด้นี่ซื้ออยู่บ้านดุงบ่เด้นี่
พาตา
อยู่บ้านเจ้าของเลย
แต่น้องอยู่รู้จักคนเฮ็ดกับใครอยู่
เออเขาแม่เรา เขาคั่นเขาเฮ็ดดีคือหยังแพ็คละ 50 บาทจริงๆซื้อมามันถึง300
นี่ ขั้นตะไคร้ขั้นนั่น
อันนี้ประสาท หอยหลวงแหม
อืมครับ
มันเป็นหอยอัน เอาอยู่ทั้งเหมือนนั่นเด้ หอยอยู่ไอ้ น้ำแก้งหลวงน้ำแก้งออก
สุดยอดครับพี่น้อง สะอาด เชอรี่สีทอง
น้ำมัน อันนั้นอยู่น้ำมันไหล สะอาด
เมนูเย็นนี้แซ่บๆมาเด้อมา จวดน้ำกันครับหลังบ้าน อยู่กับธรรมชาติ วันนี้อยู่ในขั้นตอนของการ เสียบไม้ หอยมาจากบ้านดุง ล้างสะอาดเรียบร้อย คั่นใส่น้ำตะไคร้ยังเรียบร้อย ตัดข้าว กินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้ม สูตรต่างๆ หลายสูตรเลยพี่น้อง
หอยมาละ
อย่างนึงก็จะไปเก็บดูกพร้อมเลยที
หืม เป็น
ที่มาไว้ตัวจัก 4-5 ชิ้นใส่โกดน้อยๆไว้เพราะให้เฮ็ดยามเทศกาลหรือว่าเฮ็ดบุญ
อืม
หาตัว น้ำก็ท่วมแยกบ้านจันทน์ช่วง
เอาท่วมอยู่บ่เนี่ย โอ้แต่มื้อเช้านี่แห้งดีเนาะ
บางหัน ท่
ฝนไหม
วมแต่ว่าก็ไปได้อยู่แต่ว่าเล็ดมอไซค์คันริมนอกก็มีโอกาสดับรถเก๋งก็มีโอกาสดับ
เออ
อ๋อบางหันมันท่วมอยู่แล้วมันคุมคันระบายบ่ทัน
มันท่วมประจำละ
มันท่วมประจำ แต่หลังอุดรพิษมื้อเช้าก็ ท่วมอยู่แต่ว่าก็น่าจะแห้งแล้วล่ะ มันฝนเซาตกน้ำมันเซาขัง
ว่าไปอยู่บ่หลังเดิน
เบิ่งในนั่นแหละเบิ่งในคลิปเบิ่งในข่าว
อ๋อ แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่บ่ต้องห่วงน้ำลงมานี่
มาแม่นสะสมมาตัวมาจากเหนือเลยไป
เออ ทั้งน้ำเหนือทั้งน้ำจีน
<laughs> น้ำปล่อยเขื่อนเนาะ
ทั้งไหลมาจากจีนทั้งมาจากพม่าเอา ทั้งน้ำฝนตกกันมาล่ะ มันหลายอย่างนะ
เห็นว่าเอาลูกไอเย็นไม่เอาอีกแล้วเนี่ย
หืม
ฝนนี่ก็ได้ นี่ จัดง่าย มันบ่ขวดไปเปลี่ยนมันไปซื้อขวดนั้น
ลืม
โอ้ย
ยังงาม มันก็
จะมีแนวทางน้ำมันเนาะ น้ำมันหรือมาเขาท่าดี
บ่มี ซอส บอสเนี่ยอะไรเนี่ย จิบ กินเลย รสชาติคือกัน เอามาใส่ถ้วยแล้วลูก ใส่นี่ก็ได้
เรียบร้อย